ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดลต้าพาชิมพามาที่ร้านลาบป้าไหล่เป็นอีกร้านที่ขึ้นชื่อของเชียงรายนะคะ ถ้ามากินลาบแนะนำมาร้านนี้ค่ะ บรรยากาศชิลๆ มีโต๊ะรองรับลูกค้ามากมาย เมนูที่เราสั่งมาในวันนี้ก็จะเป็นลาบหมูคั่วจ้า บอกเลยนะคะว่าร้านนี้เขามีอาหารพื้นเมืองอาหารเหนือให้เลือกเยอะแยะมากมาย ร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 2 ทุ่มหยุดวันอาทิตย์ ราคาอาหารก็เริ่มต้นที่ 70 บาท เมนูที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นต้มยำปลาคังบอกเลยว่ารสชาติจี๊ดจ๊าดแซ่บเลยค่ะ คังก็ชิ้นใหญ่ ถ้าใครไม่ชอบของเผ็ดนะคะ ก็จะมีปีกไก่ทอดบอกเลยค่ะว่ากรอบมาก และนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมาของวันนี้นะคะ ใครชอบกินผักแกล้มเขาก็มีผักคอยบริการสามารถหยิบเองได้เลย ไปกินแนะนำให้ไปช่วงเช้าๆนะคะ เพราะช่วงบ่ายๆของจะเริ่มหมดกันแล้วจ้า ในสุดของร้านเขายังมีที่ตกปลาด้วยนะคะ ใครชอบตกปลาแนะนำมาเลยจ้า มีคนมาตกเยอะแยะมากมาย พิกัดร้าน ศูนย์ราชการทางไปบ้านฟาร์ม ใครมาไม่ถูกปัก GPS มาเลยจ้า ใครมีร้านอื่นแนะนำเมนมาบอกด้วยนะ